ช่วงแฟรนไชส์ขายดีสนับสนุนโดยแฟรนไชส์ขายดีอีแซบอีสานร้านอาหารอีสานที่มีจุดเด่นในเรื่องของการปรุงอาหารด้วยผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ทำให้ง่ายสะดวกรวดเร็วทำให้อาหารทุกจานรสชาติคงเดิมเสมอไม่ว่าใครก็สามารถทำได้สนใจลงทุนโทร ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เจอแล้ว สิบ อาชีพใช้ไอเดียสร้างธุรกิจ ยุคนี้คิดทำธุรกิจอย่างเดียวก็คงไม่พอ นอกจากจะมีเงินทุน สำคัญคือต้องมีไอเดีย อาจไม่ต้องไปแสวงหาสินค้าใหม่ๆ ที่คนไม่เคยเห็น แต่เราสามารถพัฒนาสินค้าเดิมๆที่มีอยู่ให้แตกต่างได้ สมัยนี้เป็นยุคโซเชียล อะไรที่เป็นกระแสใหม่ๆ คนจะฮิตติดใจได้ชั่วข้ามคืน แต่เรื่องแบบนี้พูดง่ายทำยาก คำว่าไอเดียไม่ใช่ว่าใครจะคิดก็คิดได้ แต่เว็บไซต์ ThaiFranchisecenter มองว่าใครคิดได้โอกาสสำเร็จก็มีสูงมาก และมีตัวอย่างของคนที่ใช้ไอเดียสร้างธุรกิจจนประสบความสำเร็จอยู่จำนวนมาก ลองมาดูตัวอย่างเผื่อว่าใครเห็นเป็นแนวทาง แล้วอาจจะเอาไปต่อยอดได้ค่ะ หนึ่ง บริษัทระบายอารมณ์ไม่จำกัด เมื่อมีความเครียดทุกคนก็อยากหาที่ระบาย กลายเป็นไอเดียในการทำธุรกิจที่น่าสนใจ เช่น ห้องระบายอารมณ์ Angry Room ของบริษัท Smash ในประเทศจีน เปิดให้บริการระเบิดอารมณ์ได้เต็มที่ โดยจะมอบไม้เบสบอลและอาวุธเบาๆให้เราติดมือเข้าไป พร้อมสวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน ซึ่งในห้องจะมีสิ่งของต่างๆ เช่น ขวดแก้วและแจกัน ให้เราระเบิดอารมณ์ใส่ได้เต็มที่ค่าบริการประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หยวน ราวๆ เจ็ดร้อย บาท หรือในอเมริกาก็มีธุรกิจคล้ายกันนี้ แต่ใช้ชื่อห้องว่า Wreck Room หรือห้องทุบทุกอย่างที่ขวางหน้าให้สิ้นซากเป็นต้น สอง โรงหนังแบบ Drive-In แม้จะไม่ใช่ไอเดียแปลกใหม่ที่เกิดเพราะโควิด สิบเก้า ระบาด แต่ก็ถือว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้โรงหนังแบบ Drive-In กลับมาคึกคักเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างความเฟื่องฟูของธุรกิจนี้ เช่นโรงหนังแบบ Drive-In ในกรุงโซล ที่มียอดขายตั๋วเพิ่มขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกสัปดาห์และจะขายหมดตลอดในช่วงวีคเอนด์ รวมไปถึงโรงหนังแบบ Drive-In ในอเมริกาที่มีกว่า สามร้อย แห่ง ที่ผู้ประกอบการบอกว่ายอดขายโดยรวมเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากในเกาหลีใต้และอเมริกา ในอีกหลายประเทศที่มีธุรกิจโรงหนังแบบ Drive-In ก็มียอดคนใช้งานเพิ่มขึ้นมากเช่นกัน สาม ห้องเช่าป้องกันการหย่าร้าง ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าปัญหาการหย่าร้างจะมากขึ้น เพราะผลมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตัวอย่างชัดเจนคือในเมืองจีนที่ประกาศปิดเมืองไปเป็นเวลานาน ผลคือมีตัวเลขของสามีภรรยาที่หย่าร้างเยอะมาก คาดว่าด้วยความกดดัน ด้วยความเครียด และปัญหาที่ต้องรวมอยู่กันเป็นเวลานาน จึงทำให้เกิดเรื่องนี้ ซึ่งคาโซคุ บริษัทสตาร์ทอัพในญี่ปุ่น ได้ผุดไอเดียนำธุรกิจให้เช่าห้องพัก ที่บริษัทมีอยู่กว่า ห้าร้อย ห้องทั่วญี่ปุ่น มาใช้รับมือกับปัญหาดังกล่าว โดยชูจุดเด่นเรื่องการตกแต่งที่สามารถใช้เป็นที่พักผ่อน หรือ work from home ก็ได้ ในราคา สี่พันสี่ร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อวัน พร้อมกันนี้ยังมีบริการให้คำปรึกษาปัญหาการหย่าร้าง โดยผู้เชี่ยวชาญฟรี สามสิบ นาทีอีกด้วย สี่ กล่องเครื่องสำอาง Birchbox อาจจะใช้เป็นไอเดียการตลาดของคนอยากขายเครื่องสำอาง นี่คือธุรกิจที่เกิดขึ้นจริง โดยโมเดลธุรกิจของ Birchbox คิดค่าสมาชิกเดือนละ สิบ ดอลลาร์ และจะส่งกล่อง Birchbox ไปที่บ้านให้เดือนละครั้ง โดยภายในกล่องประกอบด้วยเครื่องสำอางขนาดเล็ก สำหรับทดสอบประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้น ซึ่งบริษัทจะเลือกสรรให้กับลูกค้า โดยอิงจากข้อมูลที่ลูกค้ากรอกไว้หากลูกค้าสนใจสินค้าชิ้นไหน ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้ โดยไม่ต้องเสียเวลาคิดเองว่าอันไหนดีอันไหนสวย ห้า Stitch Fix เสื้อผ้าออนไลน์ใส่แล้วเป๊ะ ทุกวันนี้มีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เยอะมาก ส่วนใหญ่ก็ขายเสื้อผ้า แต่จะให้ดีและแตกต่างลองดูไอเดียของ Stitch Fix ที่ขายเสื้อผ้าออนไลน์เช่นกัน แต่ไอเดียสุดยอดกว่าคือ จะจัดส่งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ตรงตามบุคลิกของลูกค้าไปให้เลือกโดยลูกค้าจ่าย ยี่สิบ ดอลลาร์เมื่อได้สินค้ามาแล้ว ลูกค้ามีเวลาลอง สาม วัน หากตัดสินใจซื้อทั้ง ห้า ชิ้นเลย บริษัทก็จะมีส่วนลดให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากไม่ชอบเลยสักชุด ก็พับเก็บใส่กล่องที่บริษัทเตรียมไว้ให้ แล้วส่งไปรษณีย์คืนมาได้ แต่ไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ทุกครั้งที่มีการใช้งาน จะคิดค่าบริการครั้งละ ยี่สิบ เหรียญ ซึ่งปัจจุบัน Stitch Fix มีลูกค้าใช้บริการราว สองล้านห้าแสน คน แถมยังเป็นบริษัทที่เข้าตลาดหุ้นอีกด้วยหก ชานมไข่มุกกระป๋อง เรียกว่าเป็นไอเดียต่อยอดจากชานมไข่มุกใส่แก้วมาบรรจุกระป๋องให้ดูทันสมัยและน่าสนใจมากขึ้น ที่สำคัญคือความสะดวกสบายในการพกพา ซึ่งก็มีหลายแบรนด์ที่เคยเปิดตัวสินค้าแนวนี้ เช่น Cube อัพชา หรือจะเป็นฉุนช่วยเฮอจากไต้หวัน ซึ่งแบรนด์เหล่านี้ชูจุดเด่นเรื่องบรรจุภัณฑ์แบบกระป๋องที่ดูน่าสนใจ โดยแพ็กเกจของแต่ละแบรนด์ก็ดีไซน์น่ารัก น่าใช้งานแตกต่างกันไป สำหรับคนที่ทำธุรกิจชานมไข่มุก น่าจะใช้แนวคิดนี้ในการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าตัวเองได้มากยิ่งขึ้น เจ็ด Telecube ตู้ทำงานได้ทุกที่ ทุกวันนี้เราทุกคนต่างเร่งรีบ แต่บางทีรีบแค่ไหนก็ยังไม่ทันกับเวลาเข้างาน ไอเดียนี้ถ้าบริษัทไหนสนใจจะเอาไปทำเป็นธุรกิจตัวเองก็ถือว่าน่าสนใจ เป็นตัวอย่างของตู้ Telecube ที่ให้บริการในญี่ปุ่น โดยเจ้าตู้ที่ว่านี้เป็นเสมือนห้องทำงานขนาดเล็ก บนพื้นที่ หนึ่งจุดสอง ตารางเมตร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกประกอบด้วย เก้าอี้ โต๊ะทำงาน และที่ชาร์จไฟ เป้าหมายคือให้คนที่สนใจได้เข้าไปใช้งาน เพื่อจะได้ทำงานที่เร่งรีบได้ทันที โดยผู้ผลิตในญี่ปุ่นมีแผนจะสร้างตู้ทำงานนี้ให้ได้ หนึ่งพัน ตู้ ภายในปี สองพันยี่สิบสาม แปด The Spice and Tea Exchange การทำแฟรนไชส์ส่วนใหญ่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มักจะเน้นไปที่อาหารเครื่องดื่มเป็นหลัก แต่แฟรนไชส์น่าสนใจอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการคิดนอกกรอบที่แตกต่าง โดยเป็นแฟรนไชส์ร้านแลกเปลี่ยนเครื่องเทศและชา ที่เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และพยายามเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มชาพิเศษ โดยมีเกลือ น้ำตาล และเครื่องเทศ เป็นรายการเฉพาะที่พวกเขามี โดยโมเดลธุรกิจของพวกเขานั้นเลียนแบบมาจาก Trading Post ของศตวรรษที่ สิบแปด ปัจจุบันมีร้านค้ากว่า ห้าสิบ ร้านที่มีมากที่สุดบนชายฝั่งตะวันออก ซึ่งหากใครสนใจแฟรนไชส์ทางสำนักงานใหญ่ก็มุ่งมั่น และยินดีที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เก้า รถสามล้อไฟฟ้า ปัจจุบันเรามีสินค้าขายด้วยรถเข็นจำนวนมาก แต่ปัญหาของรถเข็นคือเคลื่อนที่ช้า หากจะมีใครสักคนคิดพัฒนารถเข็นให้ทันสมัยมากขึ้น เชื่อว่าจะต่อยอดเป็นธุรกิจที่ดีได้ โดยยกตัวอย่างเป็นการออกแบบรถขายสินค้า ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ ตามแต่ที่จะมีคนจ้างผลิต จุดเด่นที่น่าสนใจคือจักรยานในระบบไฟฟ้า ใช้แบตเตอรี่สองตัว ให้สามารถใช้งานได้นานติดต่อกันกว่า ห้า ชั่วโมง รวมถึงมีน้ำหนักเบา สามารถขี่ได้ง่าย ด้วยดีไซน์ที่ดูโดดเด่นและสวยงาม ใครเห็นเป็นต้องอยากซื้อสินค้า แม้ต้นทุนการผลิตจะค่อนข้างเยอะ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่า และสามารถใช้สร้างรายได้ได้ในระยะยาว เป็นอีกก้าวหนึ่งของการพัฒนาสินค้ารถเข็นให้มีความทันสมัย และไม่ยึดติดอยู่กับรูปแบบเดิมๆอีกต่อไป สิบ Sigmund Pretzel เป็นการออกแบบรถเข็นสำหรับร้านขนมหวาน โดยเน้นสีสันให้น่าสนใจ และเห็นเป็นต้องรู้สึกอยากซื้อขนม ซึ่งเป็นแนวคิดในการใช้สี ใช้การออกแบบตัวรถที่มีผลต่อความคิดในการตัดสินใจซื้อ นี่คือผลงานที่คลาสสิก ถึงขนาดที่มีหลายร้านในไทม์สแควร์ของอเมริกา ได้ซื้อรูปแบบรถเข็นนี้ไปตั้งไว้หน้าร้าน อันเป็นการการันตีความเป็นสุดยอดแนวคิด ซึ่งในวงการแฟรนไชส์เมืองไทย หากมีแบรนด์ใดที่จะลองคิดนอกกรอบดีไซน์รถขนม ขายอาหาร โดยใช้โทนสีและการออกแบบให้ดึงดูดใจลูกค้า ก็จะน่าเพิ่มโอกาสในการขายได้มากขึ้น ข้อมูลเหล่านี้เป็นการยกตัวอย่างเบื้องต้น บางไอเดีย บางธุรกิจ ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่สาระสำคัญคือต้องการชี้ให้เห็นแนวทางว่าเราสามารถทำในสิ่งที่แตกต่างได้ โดยอาจใช้แนวคิดเหล่านี้มาพัฒนาต่อเนื่อง ไอเดียที่ดีต้องไม่ใช่การลอกเลียนแบบ แต่คือการคิดให้แตกต่าง เพื่อที่จะไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนได้
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ